โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เรามารู้จักและเรียนรู้คำว่า MBR Model กันนะคะ องค์กรที่ต้องการให้พนักงานมีความเก่งไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิค ความรู้ รวมถึงการจัดการคนและความคิดด้วยนะคะ เรามาดูซิว่า MBR Model จะช่วยยังไงบ้าง ในการพัฒนาองค์กรให้พนักงานมีความเก่ง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิค ความรู้ การจัดการคน ไปจนถึงด้านความคิด เพราะสถานที่ทำงานนั้นจะเห็นว่ามีคนหลากหลายเจเนอเรชันนะคะ เมื่อมีความแตกต่างอาจทำให้เกิดความขัดแย้งในการทำงานได้ จึงต้องมีโมเดลเพื่อพัฒนาด้าน soft skill ในการทำงานเป็นทีม เราจะมาดูว่า MBR Model จะช่วยอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่น MBR Model คืออะไร Iceberg Theory หรือทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง เขามีแนวคิดนะคะว่า ความคิดมักมีอะไรมากกว่าที่คนภายนอกเห็นเสมอค่ะ ความคิดมักมีอะไรมากกว่าที่ผู้คนภายนอกเห็นเสมอ ดังนั้นสิ่งที่ผู้อื่นไม่สามารถมองเห็นได้ นั่นก็คือ MBR Model ค่ะ MBR สามคำนี้นะคะ M Mindset B Behavior และ R คือ Result ค่ะ Mindset M เป็นกรอบความคิดที่จมอยู่ใต้น้ำ ทั้งความเชื่อ ค่านิยม ความรู้ ประสบการณ์ ทัศนคติ ทำให้เกิด behavior ค่ะ ที่หล่อหลอมจนแสดงออกเป็นพฤติกรรมให้ผู้คนได้เห็น และส่งผลให้เกิด result เมื่อมีกรอบความคิดและพฤติกรรมที่เหมาะสม จะทำให้เกิดตัวนี้ขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่องค์กรต้องการ เช่นผลกำไร ประสิทธิภาพของการทำงานที่ดี และการทำงานอย่างมีความสุขด้วยนะคะ ทั้ง behavior และ result ตัว B และตัว R สองตัวนี้นะคะ เปรียบเสมือนยอดภูเขาโผล่พ้นน้ำที่ผู้คนสามารถมองเห็นได้ค่ะ Mindset ที่ไม่เหมือนกันจะทำให้เกิดพฤติกรรมที่มันแตกต่างกันนะคะ องค์กรจะต้องพยายามที่จะปลูกฝังให้พนักงานตระหนักรู้ใน mindset ของตัวเอง เพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่เหมาะสมจนแสดง result ตามที่องค์กรต้องการด้วยนะคะ Mindset ที่สำคัญจะแบ่งได้เป็น สาม กลุ่มหลักค่ะ หนึ่ง กลุ่ม Growth และ Fixed Mindset ค่ะ Fixed เป็นกรอบความคิดแบบตายตัว พื้นฐานความคิด กติกามารยาทที่ทำให้สังคมอยู่กันอย่างสงบสุข แต่ Fixed Mindset ก็ต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนอยู่เสมอด้วยนะคะ เพราะโลกของเราพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ทางธุรกิจจะต้องปรับตัวตามไปด้วย ทั้งค่าแรง กติกาต่างๆ หรือกรอบที่ทำให้พนักงานทำงานและมีความสุขมากขึ้น ดังนั้นการปรับ Fixed ให้เป็น Growth Mindset พนักงานต้องทำอะไรบ้าง ดังต่อไปนี้นะคะ ความท้าทาย สนุกไปกับงานที่ทำ ความสามารถในการแก้ไขปัญหา เมื่อต้องเจอความยากหรืออุปสรรค ความพยายามในการพัฒนาสิ่งที่เราไม่ถนัด การเรียนรู้และเปิดรับคำวิจารณ์ค่ะ แต่การแนะนำนั้นต้องโฟกัสที่ผลงานไม่ใช่ตัวบุคคลนะคะ เพื่อสร้างบรรยากาศการทำงานที่ทำให้เกิด Growth Mindset และสุดท้ายนะคะ การหาแรงบันดาลใจและเรียนรู้จากความสำเร็จของผู้อื่นด้วยนะคะ พนักงานต้องรู้จักเข้าใจและยอมรับตัวเองนะคะ เพื่อให้ทราบว่าตัวเราเองนั้นถนัดอะไร เราเองมีจุดอ่อนที่ควรปรับปรุงอะไรบ้าง และกลยุทธ์ที่ต้องใช้ให้เข้ากับตัวเองให้มากที่สุด เพื่อให้เกิด passion มีกำลังใจที่ทำให้สำเร็จได้ค่ะ นั่นคือเรื่องที่แรกนะคะ กลุ่มของ Growth และ Fixed Mindset มาดูกลุ่มที่สองค่ะ กลุ่ม Inside Out และ Outside In Mindset ค่ะ เมื่อลูกค้ามีปัญหาก็ยังทำงานแบบยึดความชอบ ความถนัด และประสบการณ์ของตัวเองเป็นหลัก เปรียบเสมือนการขายที่ Hard Sell มากเกินไปนะคะ เราจึงต้องพัฒนาโดยการลด Inside Out และเพิ่ม Outside In Mindset เข้าไปแทนนะคะ เรามองบริบทว่าตอนนี้สังคมเป็นอย่างไร ลูกค้าล่ะ ลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าอยากให้แก้ไขจุดไหน แต่หากที่ต้องการจะให้การแก้ไขนั้น ไม่ใช่ความถนัดของตัวเราแล้วก็ เราก็ต้องนำ Growth Mindset เข้ามา support ความคิดตรงนี้นะคะ สิ่งที่ลูกค้าต้องการและพัฒนาให้ตรงจุดมากที่สุดค่ะ Outside In จึงเป็นที่มาของ Customer Centric Mindset นะคะ การยึดความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญ เพราะทำแล้วได้ผลกำไรจากการที่มีคนซื้อ รวมทั้งการกลับมาซื้อซ้ำด้วยนะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่ม Positive และ Negative Mindset มนุษย์ของเรานั้นมีความหลากหลายทางอารมณ์ ทั้งในแง่บวกและในแง่ลบด้วยนะคะ ซึ่งการกระทำก็ต้องออกมาตาม mindset เหล่านั้น แต่เมื่อทำงานร่วมกับผู้อื่น สิ่งสำคัญเราต้องควบคุมอารมณ์ที่เป็นด้านลบ เพื่อให้เกิดพฤติกรรมตามความต้องการขององค์กรนะคะ ต้องคำนึงถึงลูกค้ามากขึ้น คิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าจะโต้ตอบอย่างไร เพราะสิ่งนี้มีผลต่อ result ที่ได้กลับคืนมานะคะ จึงต้องสร้างบรรยากาศการทำงานแบบ growth mindset และการทำงานเป็นทีมที่ดี กล้าคิดอย่างสร้างสรรค์ด้วยค่ะ เมื่อพนักงานมีกรอบความคิดและแสดงออกมาแต่ละพฤติกรรมที่ผู้อื่นรับรู้ได้ เราจึงต้องใช้เทคนิคอีกตัวหนึ่งนะคะ ห้า ซี เพื่อปรับพฤติกรรม behavior และให้เกิดผลลัพธ์ result ที่เหมาะสมค่ะ ห้า ซี มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง Change mindset ปรับตัวด้วยการเปลี่ยน mindset ค่ะ เมื่อทำงานร่วมผู้อื่นเราต้องเข้าใจและยอมรับตัวเองว่าตัวเราเป็นคนแบบไหน และพัฒนา human skill เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ สอง Communicate Organization Vision and Goal หากต้องการให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจน สามารถทำได้ด้วยการสื่อสาร โดยเฉพาะการเข้าใจเป้าหมายขององค์กร และทำให้พนักงานเห็นทิศทางที่จะวิ่งไป ปฏิบัติตัวได้อย่างเหมาะสม เพราะมีการ communicate อย่างถูกต้องค่ะ สาม Commit your plan ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราก็สามารถเรียนรู้และทำงานได้เต็มที่ และยังได้ผลลัพธ์หรือ result เพราะพนักงานต้องทราบว่า เค พี ไอ ของตัวเองคืออะไร มีกระบวนการอย่างไร สำเร็จตามเป้าหมายหรือไม่ และสามารถส่งผลการทำงานนี้ไปยังหัวหน้าเพื่อประมวลผลได้ด้วยนะคะ สี่ Connect your team การมีปฏิสัมพันธ์กับทีมตลอดเวลา เพื่อให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร เช่น การประชุมออนไลน์แบบเห็นหน้ากัน การทำกิจกรรม การเล่นเกม หรือการถามสารทุกข์สุขดิบของพนักงานในทีมด้วยนะคะ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ Cheer up yourself and your team การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ให้ทีมมีชีวิตการทำงานที่ดี เพราะนอกจากการทำงานก็ต้องมีเวลาเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ส่งเสริมในสิ่งที่พนักงานชอบทำ ทั้งอาหารการกิน การพักผ่อน หรืองานอดิเรก เพื่อช่วยในการผ่อนคลายการทำงานค่ะ และนั่นก็คือ ห้า สี่ นะคะ ที่จะเป็นกรอบความคิดในการแสดงออกถึงพฤติกรรมและผลลัพธ์ที่ดีต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast